มันไปนาน ห้าเดือนเนี่ยประมาณห้าเดือนนั่นแหละใต้คนเนี่ยเพิ่งเนี่ยเพิ่งใต้
นะเรื่องตาเดือนนะเดือน สี่เดือนนะเดือนนะ
นี่ท้ายโบเล่นเล่นแล้วโบไม่เล่นไงท้าย
นะนี่แหละได้แล้วเล่น เอาเอา
นี่มาก็มึง เห็นมาแค่น้องนี่
อันนี้ได้คนก็เอามารวมกัน
เออไม่ดอยเหมือนเล่นอยู่
ใช่คุณจะลองไหม
<laughs>
กินน้ำน้ำผึ้งจ้ามาเนี่ยแหล่ดีแล้ว
นี่น้องน้ำพึ่งปีจ้านี่เลยสุดยอดเลย ได้คนก็เอานี่
เจ้านายจะมากิน มาเดียวสามีมา
อ่าวันนี้มาเยี่ยมสมาชิก ส่วน มารากับผมว้านู่น เครื่องดื่มกาแฟพร้อมใบทอมอ๋อไม่ใช่
ลูกปั๊มก็ยังครับ
<laughs> เอ้ยลูกปั๊ม
อ่าลูกเปล่าลูกปั๊ม
บรรยากาศสุดยอดเลย
แต่ไปตมก็จะนะเจ้า
อ่า โอ้ยตีหนึ่งแล้วนี่ตัวนี้เอาเอา
ลูกนอก
<laughs>
ไปไหน
เล่นโตไม่รับ เล่นโตก็ไม่รับ
ทำไม่